ตายแน่ เอ้ยเอ้ยนู่นมองไปนู้นน่ะ มองไปอย่างนู้นอย่ามองงี้
อยู่ข้างๆเพื่อนเอาจับมือ
จับตูดเพื่อนอย่างนี้ พอฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว
โอ้ย น่ากลัว
ไม่เห็นเป็นไรเลยมันไม่เจ็บเนี่ย
โอ้ยโดนเดี๋ยวมันปวด
ไม่ปวดเนี่ยปวดตรงไหนนะ
ไม่เอา น้ำตาไหล
<laughs> เป็นไงครับ ไม่มันไม่เจ็บอะนะ ฉีดวัคซีนก็ไม่เจ็บนะครับวันนี้ไปที่ชอบที่ชอบก็ได้รับวัคซีนจากรัฐบาลเป็น Astra เซเนกาเสร็จแล้ว
เข็มแรกค่ะแล้วก็ เดี๋ยวรอเข็มที่สองประมาณเดือนกันยาค่ะ
ไหนดูแผลดิ มันเหมือนมดกัดจริงนะเข็มคันเล็ก
นั่นแหละแต่ก็กลัวไง
<laughs> น้ำตาไหลแล้วไหนดิไหลจริงป่ะ
จริงหลายรอบเช็ดไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อ
หมอแซวว่าร้องไห้เหรอ
<laughs> นี่นะฮะแผลเล็ก
มันกลัว
ๆเนี่ยเราก็ฉีดวัคซีนกันเสร็จแล้ว
ไหนไหนขอ
ที่แขนซ้าย
แขนซ้ายขอดูแขนซ้ายหน่อย
โอ้ยไม่กล้าโดนแต่มันก็ไม่เจ็บนะ
เหรอ
นี่วิธีเช็ค ว่าปวดแขนยังไม่ปวดนะฮะตอนนี้ ฉีดผ่านไปได้5 นาที
จ้าตอนนี้ยังมีอาการปวดนะเดี๋ยวต่อไปนะ
แล้วก็มีน้ำดื่มยันอะไรครับ
ยันฮีพรีเซนเตอร์ค่ะหนูเคยประกวดด้วยนานเนี้ย
เราก็เป็นไอ้หนุ่มสายฟรีนะครับที่สถานีกลางบางซื่อก็มี Fisherman Friend แจกด้วย
แล้วก็มียันฮีค่ะแล้วก็เดี๋ยว ข่าวอ่ะ
เอาไอ้น้ำมะเขือเทศเราก็เอามาด้วยเนี่ยนั่นไง
ใช่
ไวจริงๆครับ เราก็จะกลับกันแล้วนะมาฉีดวัคซีนครั้งนี้ ก็มีแต่ความตื่นเต้นอย่างเดียวนะก็ไม่มีอะไรเลย ไม่น่ากลัวนะฮะ
ทั้งร้อน เจอทั้งฝนทั้งร้อนค่ะแล้วก็เจอหนาวด้วยแอร์เย็นมาก
จะนานอย่างเดียวก็นานตอนรอคิวข้างหน้าเนาะพอเข้ามาแล้วก็ไม่ช้าเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่มันจะมีคนที่มีสำหรับคนที่มี QR code นะคะมันจะไวหน่อย
มันก็จะมีหลายสายนะ
ใช่มีหลายสายมีแจ้ง SMS
Wi-Fi นี่เปิดน้ำไม่ไหวนะ
ใช่
ลองเปิดได้ตัวเองกันไป
ไม่ได้มันเก่งอ่ะ
ลองดิลองนะ แค่ฉีดวัคซีนแค่นี้เอง
กลัว
เห็นไม่เป็นไรหรอกเห็นในแขนเนี่ย
ไม่เอา มันรู้สึกหมดเลย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอโนโอโน โอโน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 ชิงโอโนชิงโอโนชิงโอโนโนโนกินให้หมดไปเลย เป็นลูก
เอาจีแตกก็ อ่อนแรงข้างซ้ายอ่ะเอามาพาดเปล่า
เวอร์เกินอ่ะเวอร์เกิน
เอามาพาดข้างซ้ายเหรอ
มันปวดจริงเหรอ
มันหน่วงหน่วงมันเจ็บตรงแผลอ่ะ
คิดไปเองไง
โอ้ยจริงๆเจ็บ
มาดิเลยเดี๋ยวพี่ลองบีบ
เอา
เหมือนสมัยก่อนอ่ะพวกวัยรุ่นนะถ้าเขาฉีดวัคซีนใหม่ๆเขาจะต้องขยี้
จะขยี้เหรอ เออหมอชอบขยี้มาก่อน
เขาจะต้องทุบไหนลองทุบดิ ลองดิลองดิ ไหนลองทุบตรงที่ฉีดดิ
อืม
อันนี้เราก็สังเกตอาการครบแล้วนะฮะ
ครบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะแล้วก็
มีอาการอะไรบ้าง
ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรนอกจาก หน่วงแขนเป็นเพราะว่าอาจหนูอาจจะเกร็งตอนฉีดเพราะว่าเป็นคนกลัวเข็ม
พี่รู้สึกร้อนๆหนาวๆแล้วอ่ะ
คิดอะไรคิดไปเอง
พี่เริ่มมาแล้วป่าวะ
เอาน้ำไหม
ไม่อ่ะพี่ว่าพี่เริ่มมาละ
คิดไปเองพี่อะ
พี่เริ่มมาละ นี่เมื่อกี้ก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างคิดเกินราคาเกมมาแล้วหนึ่งเจ้านะครับ
เกมไปแล้ว
แอมว่าเท่าไหร่กลับขากลับเราจะโดนเท่าไหร่เราจอดที่สวนพระนางเจ้านะครับ
น่าจะโดนเต็มที่ก็น่าจะ100 เดียวมั้ง
พี่ว่าน่าจะโดน150
ไม่รู้เราโดน50 หนูเรียกเลย
นะเดี๋ยวไปเดากัน แล้ว เราไปจอดที่นู่นนะครับสวนพระนางเก้าสิริกิติ์นะครับแล้วก็นั่งรถมอไซค์วินมาจอดมาฉีดที่
ใช่ วินมอสอะ
สถานีรถไฟกลางบางซื่อนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเสียเงินเท่าไหร่กันกับมอไซค์รับจ้างนะฮะ เนี่ยมันปวดแขนอยู่เราก็จะเทสหน่อย
โอ้ย
<laughs>
<laughs> เอ้ย
ไปเราไปถามวินมอเตอร์ไซค์กันนะฮะนี่นะฮะเราก็คาดการผิดไปหน่อยนะฮะก็โดนไปคนละ60 บาทนะฮะ ถามมาโดนคนละ100นะฮะ ไปปิดคลิป
อ่า
เป็นไงครับวันนี้ ตอนนี้มีอาการยังฮะถึงรถแล้ว
ไม่มีค่ะแข็งแรงดี
นี่ครับผู้ติดตามแล้วก็รออยู่ที่รถเบื่อแล้วไป เราก็ จะไปหาอะไรกินกันนะโอเคไป
ใช่
let's go.